สวัสดีค่ะ วันนี้รีวิวสินค้าของร้านออโต้บายนะคะ เป็นชุดแต่งสำหรับ FORTUNER LEGENDER GR นะคะ สำหรับตัว Fortuner GR Sport รุ่นนี้นะคะ สามารถใส่ตัวคิ้วท้ายมีไฟนะคะ ไฟเบรกเป็นสีแดงค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ แต่งเพิ่มเติมเป็นสเกิร์ตท้ายนะคะ ทรง Wazuma เอ็กซ์ ที ค่ะ สำหรับ Fortuner Legender GR นะคะ งานจะเป็นสีขาวมุกตัดดำ มีปลายท่อเหลี่ยมตามภาพเลยค่ะ พร้อมกับเส้นตัดแดงตรงกลางนะคะ ขอบคุณคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่มาอุดหนุนค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ทุกช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ สินค้าประดับยนต์ของที่ร้านนะคะ มีให้เลือกหลายแบบหลายยี่ห้อหลายรุ่นนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเรานะคะ จะได้ไม่พลาดรีวิวสินค้าใหม่ๆของที่ร้านค่ะ ขอบคุณค่ะ